คณะทันตแพทยศาสตร์นะครับคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยเครือข่ายเด็กใต้ไม่กินหวานก็ได้เดินหน้าแผนบูรณาการความรอบรู้เรื่องอาหารให้กับโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดสงขลาไปติดตามกันเลยนะครับรอบนี้นำท่านผู้ชมไปที่โรงเรียนสิริพงษ์วิทยาครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาซึ่งเด็กๆชั้นป สี่ ถึงป หก ก็กำลังเรียนรู้เรื่องพืชผักผลไม้ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของวิชาเรียนในแผนบูรณาการความรอบรู้เรื่องอาหารนะครับโดยเครือข่ายเด็กใต้ไม่กินหวานคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ภายใต้การสนับสนุนของกองทุนสร้างเสริมสุขภาพหรือที่เรียกกันว่าสสสที่เป็นที่รู้จักกันดีนะครับก็ได้มีการผนวกแผนการสอนดังกล่าวเข้าไปอยู่ในชั่วโมงเรียนของเด็กๆจำนวนทั้งหมด สิบสอง ชั่วโมงต่อภาคการเรียนการสอนแล้วครับ คุณสุชาดานะครับคุณครูสุชาดาปรีชาครูผู้สอนวิชาวิทยาศาสตร์โรงเรียนสิริพงษ์วิทยาจังหวัดสงขลาก็ได้ให้ข้อมูลนะครับว่าแผนการเรียนการสอนดังกล่าวนั้นประกอบด้วยกรอบเนื้อหาสี่กรอบหลักๆที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้เด็กเรียนรู้และสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงในอนาคต โดยเนื้อหาในสี่กรอบก็ประกอบด้วยการเรียนรู้เกี่ยวกับปัจจัยที่ส่งผลต่อสุขภาพคุณภาพชีวิตโภชนาการดีทำให้สมองดีส่งเสริมพัฒนาการอาหารกับสุขภาพและอาหารดีชีวิตมีสุข ทางด้านผอ.นะครับ รองผอ.นะครับอารีปริศวงศ์ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนสิริพงษ์วิทยาจังหวัดสงขลาได้เปิดเผยครับว่าการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการเป็นกระบวนการจัดประสบการณ์ เรียนการเรียนรู้นะครับตามความสนใจความสามารถความคิดทักษะเข้าด้วยกันเพื่อให้เกิดการเรียนรู้โดยองค์รวมเพื่อให้ผู้เรียนนั้นได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและก็สามารถนำองค์ความรู้ทักษะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองได้ โดยการเชื่อมโยงเนื้อหาสาระจากศาสตร์ต่างๆในแต่ละระดับชั้นผ่านกิจกรรมและการเรียนรู้โดยให้ผู้เรียนนั้นมีส่วนร่วมในกิจกรรมนั้นๆนะครับ ทางด้านรองศาสตราจารย์ดรทันตแพทย์หญิงอังคณาเทียนมนตรีสาขาวิชาทันตกรรมป้องกันคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมจากผลสำรวจโรงเรียนชั้นประถมศึกษาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับก็ได้พบว่าเด็กอายุ หก ถึง สิบสองจุดเก้า ปีในเขตชนบทมีภาวะแคระแกรนสูงกว่าเด็กในเขตเมืองในขณะที่เด็กในเขตเมืองนั้นมีภาวะอ้วนมากกว่าเด็กในเขตชนบทนะครับ ขณะที่ผลสำรวจพฤติกรรมการบริโภคอาหารของประชากรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ได้พบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มอายุอื่นๆพบว่าเด็กอายุ หกถึงสิบสอง ปีมีการบริโภคผักและผลไม้สดนะฮะน้อยที่สุดแต่รับประทานอาหารว่างมากที่สุดนะครับและผลสำรวจสุขภาวะนะครับช่องปากแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ยังพบอีกว่าร้อยละ ห้าสิบสอง ของเด็กอายุ สิบสอง ปีมีภาวะฟันผุในฟันแท้นะครับเนื่องจากบริโภคน้ำอัดลมเครื่องดื่มรสหวานและขนมกรุบกรอบเป็นประจำซึ่งการปลูกฝังให้เกิดพฤติกรรมการรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ครบถ้วนจึงมีความสำคัญในการสร้างเสริมสุขภาพที่ดีเมื่อเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตนั่นเองนะครับ เอาละครับก็เราทุกคนก็ควรที่จะนะครับอธิบายให้เขาได้เข้าใจนะฮะว่าอาหารที่อร่อยนะครับถูกปากนี้เป็นยังไงนะครับแล้วก็จะเป็นพิษเป็นภัยเป็นยังไงนะครับอาหารที่เป็นประโยชน์มีประโยชน์อย่างไรนะครับเพื่อที่ว่าเขาจะได้มีแรงบันดาลใจนะครับในการที่จะรับประทานสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับคุณครูก็เอาตัวอย่างมาอย่างน่ารักทีเดียวนะครับผลไม้อยู่ด้านหน้าเลยทีเดียวนะฮะก็สนับสนุนสิ่งที่ดีให้กับนะครับนักเรียนของเรานะครับผู้ปกครองเองก็ส่งสิ่งดีๆให้กับลูกหลานของเรานั่นเองนะครับเยาวชนของเรานะครับให้ดีที่สุดเท่าที่เป็นได้เพราะพวกเขาก็คือพลังของประเทศไทยในอนาคตนั่นเองนะครับปัจจุบันนี้ก็เรียกได้ว่าหาเรื่องที่ดีๆได้ยากเหลือเกินนะครับความเมตตาปราณีประเฮความเมตตาปราณีการส่งสิ่งที่ดีซึ่งกันและกันนะครับ หรือแม้แต่ความอดทนนะครับการใจเย็นนะฮะการที่จะเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับและการที่จะช่วยป้องกันนะครับยาเสพติดให้กับเยาวชนของเรานะครับก็เรียกได้ว่าไม่ได้ทำกันอย่างเป็นจริงเป็นจังมากเท่าไหร่บางทีก็ดูดูแล้วเหมือนกับไฟไม่ฟางรอบนี้นะครับก็คงจะเป็นอะไรที่เรียกได้ว่านะฮะจะได้เพ่งความสนใจไปที่เยาวชนมากยิ่งขึ้นครับ